สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเชนกับช่อง Champ Chain Channel ซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปวาดหมูน้อยใน Ibis Paint นะครับซึ่งเพื่อนๆอยากวาดหมูน้อยไหมครับ ถ้าเพื่อนๆอยากวาดหมูน้อยเราก็ไปวาดกันเลย ซึ่งวิธีการวาดนั้น เราเลือกขนาดของแปรง เลือกไม้บรรทัดแบบวงกลม แล้วก็วาดลงไปแล้วมันจะเป็นรูปวงกลมนะคะ ปิดไม้บรรทัดวงกลม แล้วเราก็วาดตากันนะคะ เส้นตานั้นผมจะวาดเป็นขีดขีด ซึ่งผมนั้นจะทำให้ตาสองข้างเท่ากันโดยใช้ lasso กดคัดลอก layer ปิด lasso แล้วก็ขยับให้มันนั้นอยู่ใกล้ๆกันนะครับ แล้วเราจะได้ ตาของหมู ทำให้มันนั้นรวมกันโดยการกดรวมเข้าด้วยกัน ส่วนจมูกนั้นผมจะแยกเป็น layer ที่สองนะครับ วาดเป็นวงรี ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถใช้วงรีแบบที่เป็นไม้บรรทัดหรือว่าจะใช้เป็นแบบอุปกรณ์การวาดก็ได้ครับ ซึ่งผมนั้นจะทำให้มันนั้นอยู่ใกล้ๆตา ต่อไปผมจะทำให้มันนั้นมีมิติมากขึ้นโดยการ คัดลอก layer และนำเปลี่ยนรูปร่างแล้วไว้ใกล้ๆ ปิด lasso แล้วก็วาดให้มันเนียนนะครับ แต่ว่าก่อนที่เพื่อนๆนั้นจะวาดให้เนียนจะต้อง ปิดอุปกรณ์การวาดก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมนั้น ได้วาดจมูกหมูเสร็จแล้วต่อไปก็วาดขีดสองขีดตรงจมูก วาดเสร็จแล้วก็รวม layer สามกับ layer สองมารวมกัน แล้วจะได้หมูแบบนี้ ซึ่งหมูนั้นจะต้องมีหูนะครับ ซึ่งวิธีการวาดหูหมูนั้นผมจะวาดเป็นอย่างนี้ ซึ่งผมนั้นจะทำเป็นขีดสองขีดก่อน ทำให้มันนั้นเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็วาดตรงนี้ แล้ว ก็ทำอย่างนี้ แล้วมันก็จะได้เป็นหูหมูข้างหนึ่งนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งนั้นผมจะคัดลอก layer ซึ่งผมนั้นจะทำให้มันนั้นใหญ่ๆนะครับ กดคัดลอก layer แล้วก็เลือกไปที่ layer หนึ่ง เปลี่ยนรูปร่าง แล้วก็ทำให้มันนั้น อยู่ อยู่อีกด้านหนึ่งของ หมู และไปที่ตัวหมูวาดหางนะคะ เพราะว่าหมูถ้าไม่มีหาง มันก็จะไม่เหมือนหมู โอเคครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนระบายสีนะครับ ซึ่งหมูเท่าที่ผมเห็นนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสีชมพู ผมก็เลยจะทำเป็นสีชมพู และผมก็จะแรงเงาเหมือนตอนที่ผมนั้นวาดแมวนะครับ และก่อนอื่นต้องปิด layer อื่นให้หมดก่อน กดไปที่พื้นที่สีขาวๆว่างๆ แล้วก็ปรับขนาดแปรงให้ใหญ่ๆ แล้วก็ระบายสีจากการที่เรานั้นใช้กระทาวิเศษนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะแรงเงา เราจะต้องปรับสีให้มัน ต่างจากเดิมมากขึ้น แล้วก็ระบายลงไป ต่อมาผมจะระบายส่วนจมูกของหมูนะครับ โอเคครับ ต่อไปผมจะระบายหูของหมูทั้งสองหูนะครับ ไปที่ คาถาวิเศษ ต่อไปก็ระบายสีลงไป แล้วก็เลือกสีชมพูที่อ่อนกว่า ที่เข้มกว่าครับ หูข้างนี้เสร็จแล้วก็ไปที่หูอีกข้างหนึ่ง เลือกคาถาวิเศษ ระบายลงไป แล้วก็แรงเงานะครับ ต่อมาก็เปิด layer ทุกอัน ปิดคาถาวิเศษ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คัดลอก layer แล้วก็กดรวมเข้าช่วยกัน จากนั้นก็รวม layer ทุกส่วนให้เข้ากัน เพิ่ม layer แล้วก็ไว้ ที่ให้กลายเป็น layer หนึ่ง เลือกสีดำ แล้วก็เรียกไม้บรรทัดแบบวงรี ลากมันไว้ใต้หมู นำสีดำนั้นวาดลงไป แล้วก็ ใช้เบลอนะครับ ใช้เปลี่ยนรูปแรก เอ้ยรูปร่าง แล้วก็เปลี่ยนมุมมอง แล้วก็ปิดไม้บรรทัดรูปวงรี ปรับให้มันนั้นอ่อนลง ก็เสร็จไปแล้วครับกับรูปหมูน้อยสุดน่ารัก ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย